โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปครับ ก็รบกวนฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับ โอเคผมก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะผม พบกับผม Beemgaming Chanel นะ วันนี้นะผมก็จะมาแจก mod ในเกม Gta San กันเช่นเคยผมมาโอเคนะ mod ที่ผมจะมาแจกวันนี้ก็เป็น mod เกี่ยวกับเออสถานที่ท่องเที่ยวของในเกมผมซึ่งจะเป็นวัดนั่นเองโอเค ถ้าคราวที่แล้วคุณผู้ชมจำได้นะที่ผมได้พาคุณผู้ชมไปเล่นเออ Gta San Real Life เนี่ยก็พาชาวแก๊งไปเที่ยววัดนะผมก็จะเป็น mod ตอนนั้นนะโอเค วันนี้ผมก็จะมาแจกก็แล้วกันนะผมโอเค เมื่อเราดาวน์โหลดมานะ มันก็จะอยู่ในเออใต้คอมเมนต์ Facebook นะผมอ่ะคอมเมนต์เออคลิป Facebook ในแฟนเพจผมผมเมื่อเราดาวน์โหลดมานะ จะเป็นไฟล์ Google ได้นะ ในใต้คอมเมนต์เนี่ยโอเค เมื่อเราดาวน์โหลดมาเราก็จะได้ตัวนี้มาผมอ่ะก็จะเป็น mod เออวัดนะผมโอเคเนี่ยขนาดไฟล์ก็เกือบสองเมกนะผมหนึ่งเมกครึ่งนะโอเค ให้เราทำการแตกไฟล์ไปเลยผมโอเคแตกไฟล์ไปอ่ะแตกไฟล์ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จนะผมเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ ตัวเหลืองๆมาเนี่ยโอเค เรากดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาผมเราจะเจอ ห้า ไฟล์นะ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้ครับผม com.rockstar แล้วก็ จี ที เอ สาม img แล้วก็ จี ที เอ สาม txt ครับผม แล้วไฟล์ที่ สี่ นะจะเป็นไฟล์ location อ่ะ ไฟล์ที่ ห้า ก็จะเป็นไฟล์ txt ครับผมโอเค ไฟล์ที่สำคัญก็จะมี สาม ไฟล์ผมก็จะเป็นไฟล์นี้นะนี่ com.rockstar game จี ที เอ สาม แล้วก็ จี ที เอ txt ครับผมอ่ะที่สำคัญนะ ส่วนไฟล์ ที่ สี่ ที่ ห้า นี่ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับผมไฟล์ที่ สี่ ก็จะเป็นเออ location นะผมก็จะเป็นจุดบอกสถานที่ของในเกมนะโอเคอ่าจุดสถานที่ของในเกมโอเคกด สามารถกดดูได้ผมโอเคนะ ผมขออนุญาตไม่กดละกัน เพราะว่าผมรู้แล้วว่าสถานที่อยู่ตรงไหนโอเค แล้วก็สามารถลบไปได้ผมอ่ะไฟล์ที่ สี่ กับที่ ห้าเนี่ยโอเคลบไปได้เลยโอเคไม่มีปัญหาอะไรอ่าเรามาจัดการไฟล์แรกกันก่อนเลยผมก็คือไฟล์ com.rockstar game นะผมโอเค ให้เราทำการกดตัดไปเลยโอเคกดตัดไปครับผมอ่ะกดตัดจากนั้นไปที่ตัวเครื่องได้ไปที่ Android ผมแล้วไปที่ Data นะโอเคเราก็ทำการวางไปเลยวางไปโอเค จากนั้นนะผมให้เราไปที่ com.rockstar game ต่อผมโอเคเพื่อทำการย้ายไฟล์ จี ที เอ สาม ออกมานะอ่ะไปที่ com.rockstar game โอเคแล้วไปที่ไฟล์ผมอ่ะโอเคนะ จากนั้นนะเราไปที่ txdb ผมโอเคกดเข้าไปเลยมาเมื่อเรามาหน้านี้ผมให้เรามาหาตรงนี้นะ จี ที เอ สาม img อ่ะทำการกดตัดไปเลยผมโอเคกดตัดไปเลยนะ จากนั้นนะผมเราย้ายไปที่ไหนก็ได้ผมให้ออกมาจากหน้า Android นะโอเคนะเราจะย้ายไปที่ตรงนี้ก็ได้นะผมอ่ะไปที่ Android เนี่ยโอเควางไป สาเหตุที่ต้องย้ายนะผม เพราะว่าแอป จี ที เอ เอ็ม จี ครับผมมันยังไม่รองรับนะโอเคเราต้องย้ายไฟล์ จี ที เอ สาม ออกมาก่อนโอเค ไปรอสักครู่นึงนะผมโอเค ให้มันทำการย้ายไฟล์ออกมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยย้ายกลับคืนนะผมโอเคนะ ประมาณนี้ รอสักครู่หนึ่ง โอเครอไป อ่ารอรอ โอเคครับผมเมื่อเรา วางเสร็จไปเรียบร้อยผมก็จะเหลืออีกสองไฟล์นะที่เราต้อง ไปติดตั้งต่อผมก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะเดี๋ยวกดเข้าไปที่ดาวน์โหลดก่อนโอเคดาวน์โหลดอ่ะ mod วัดโอเคก็จะเหลือไฟล์ จี ที เอ สาม เอ็ม จี ครับผมอ่ะแล้วก็ ตัวนี้นะ จี ที เอ สาม ที เอ็กซ์ ที นะโอเคเราออกจากแอปแตกไฟล์ไปเลยโอเคผมเมื่อเราออกมาจากแอปเออแตกไฟล์นะให้เรามาเข้าแอปเนี้ยผมอ่ะ นี่แอปนี้ จี ที เอ สาม ไม่ใช่ จี ที เอ สาม ดิ จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู นะโอเคนะ สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ใน Google Play Store แล้วผมโอเคนะนี่ไฟล์ตัวนี้เรากดเข้าไปเลยอ่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วก็กด Open ไอ เอ็ม จี ไปเลยผมโอเคนะ จากนั้นนะเราไปที่เออไฟล์ จี ที เอ สาม ที่เราย้ายออกมานะของผมก็จะอยู่ใน Android นะโอเคก็จะเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้เรากดไปเลยแล้วเราก็กด Select ไปเลยผมโอเคนะ จากนั้นนะมันก็จะมา เข้าหน้าตาแบบนี้ผมแล้วก็กด จุดสามจุดมุมขวาบนเนี่ยโอเคกดไปเลย แล้วเราก็ add ไฟล์อันที่สองนะผมโอเคนะ จากนั้นนะเราไปที่ที่เราแตกไฟล์ไว้นะผมที่เราแตกไฟล์ mod ไว้เนี่ยโอเคว่าเราแตกไฟล์ไว้ไหนของผมก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะโอเคกดเข้าไปเลยแล้วก็ตัวนี้เลยนะนี่ที่เราได้แตกไฟล์ไว้เนี่ยโอเค แล้วก็ไฟล์แรกเลยผม จี ที เอ สาม เอ็ม จี อ่ะกดเข้าไป มันก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะ เราทำการกด All ไปเลยนะผมนะเลือกทั้งหมด แล้วเราก็กด Select ไปเลยโอเคกดไป รอสักครู่หนึ่งนะผมอ่ะโอเคนะ พอมันโหลดเสร็จแล้วผมแล้วก็กดจุดสามจุดมุมขวาบนต่อเลยผมโอเคนะ แล้วเราก็กด reboot ไปเลยอ่ะเพื่อป้องกันเกมเด้งนะโอเคประมาณนี้ รอไปสักครู่หนึ่งนะผมโอเคผมเมื่อเราเออโหลดเสร็จแล้วผมให้เราทำการกดออกจากแอป จี ที เอ เอ็ม จี ทู เลยผมโอเคนะกดออกไปเลยและแอปที่ต้องใช้ต่อไปผมก็จะเป็นแอปตัวนี้นะเนี่ย ที เอ็กซ์ ดี ทู นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างคลิปนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะโอเค กดเข้าไปเลยอ่ะกดเข้ามา โอเคนะพอเรากดเข้ามาผมหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะเราไปที่ไฟล์โอเคไปที่ไฟล์อ่ะ ตอนแรกมันไม่เป็นหน้าตาแบบนี้หรอกโอเคกดไปรูปบ้านก่อนให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ผมโอเคนะให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ไปที่ Android เลยไปที่ Android เลยนะ Android แล้วก็ Data ผมโอเคนะรอสักครู่นึงโอเคผมเมื่อมันโหลดเสร็จแล้วนะเราก็ไปที่ com dot rockstar game ต่อเลยผมโอเคนะไปเลย com dot rockstar game อ่ะ หาไฟล์โอเคนี่ไฟล์นี้นะผมโอเคกดเข้าไป แล้วก็รออีกสักครู่นึงนะผม แล้วเราก็ไปที่ไฟล์โอเคไปที่ไฟล์ แล้วไปที่ ที เอ็กซ์ ดี บี ผมโอเคนะกดเข้าไป โอเค แล้วก็ไปที่ ที เอ็กซ์ ดี ผมมา แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี อีกรอบนึงอ่ะโอเคกดไปติ๊กถูกนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดขออภัยคุณผู้ชมนะผมโอเคติ๊กถูกแล้วเราก็กด select ไปโอเค โอเคแล้วผม พอมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็กดรูปบวกไปเลยโอเค กดโอเคไป อ่า แล้วก็ from รูปภาพผม อ่า from เอ็ม จี โอเคโอเค กดไปที่ from เอ็ม จี เสร็จนะผม แล้วก็ไปที่นี่นะ นี่ ไปอันตัวแรกเลยโอเคกดไป โอเค เดี๋ยวย้อนกลับก่อน โอเคนะ พอเรากดเข้ามาผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วเราก็ไปที่ที่เราแตกไฟล์ไว้เลย ผมว่าเราเออแตกไฟล์ไว้ตรงไหน โอเค ของผมก็จะอยู่ในดาวน์โหลดเช่นเคยผมโอเคนะ แล้วก็จะเป็น mod ตัวนี้นะ mod วัดเนี่ยโอเค กดเข้าไป อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้ โอเค พอมาเจอหน้าตาแบบนี้ผมให้คุณผู้ชมกดเลือกหมดเลยนะ อ่า วิธีการเลือกหมดก็กดตรงนี้เนี่ย สี่เหลี่ยมตรงใกล้ลูกศรถูกผมโอเค กดไปเลือกทั้งหมดโอเคนะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการติ๊กถูกไปเลยผมโอเค ติ๊กถูกไป พอมันเจอหน้าตาแบบนี้ผมให้เลือก Overwrite นะโอเค แล้วเราก็กดโอเคไปโอเค แล้วเราก็ทำการรอสักครู่นึงนะผมอ่ะ เพื่อให้มันโหลดรูปภาพนะโอเครอไปสักครู่นึง โอเค รอรอสักครู่ โอเคครับผมมาเราก็กดโอเคไป จากนั้นนะ เราไปที่ที่เราเอ่อย้ายไฟล์ จี ที เอ สาม ออกมาผมมาย้ายกลับคืนไปนะโอเค เข้าแอปแตกไฟล์ไปเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ย้ายเราเล่นเกมไม่ได้ผมเพราะว่าเกมจะเด้งนะโอเค ก็คือตัวนี้เนี่ยโอเค จี ที เอ สาม เอ็ม จี โอเค ย้ายกลับคืนไปเลย ไปที่ Android ครับผม แล้วก็ไปที่ com dot rockstar game ผมโอเคนะ com dot rockstar game ไฟล์ผมโอเค แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี บี แล้วเราก็ทำการวางไปเลยผมโอเควางไป รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วโอเค ขั้นตอนอาจจะหลายขั้นตอนนะผมเขียนนะ ถ้าคุณผู้ชมตามไม่ทันนี่ก็สามารถย้อนดูคลิปได้ผมเขียนนะ ถ้าผมพูดผิดหรือพูดเร็วอะไรก็ขออภัยด้วยนะโอเคนะก็ประมาณนี้แหละโอเคสำหรับ mod เออวัดของเราผมอ่ะ mod สถานที่ท่องเที่ยวของเราก็มีประมาณนี้นะ แล้วเราก็เข้าไปดูในเกมได้เลยไปไปชมกันในเกม ว่า mod เป็นยังไงโอเคไปชมกันเลย
เอาละครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยกันนะผมโอเคนะก่อนอื่นเลย ซี เจ ออกจากบ้านไปก่อนโอเค ตาม step นะผมแหมเข้าเกมทีไรต้องออกจากบ้านทุกครั้ง โอเคผมแล้วก็สถานที่นะมันจะอยู่แถวๆตรงโซนโซนนี้นะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้าน ซี เจ สักเท่าไหร่ครับผมโอเคนะ ซี เจ ก็จะขออนุญาตบินไปเลยโอเค นานๆที ซี เจ ได้เป็นซูเปอร์แมนนะผม <laughs> ทำไปโอเคบินไปเลย ซี เจ โอเคผมก็น่าจะใช้เวลาไม่นานนะเออแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วในการบินไป นานๆที ซี เจ ได้เป็นซูเปอร์แมนเนี่ยเก็บบรรยากาศในเมืองบ้าง ทุกทีผมจะ teleport ไปผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ซี เจ กระตุก <laughs> ทำไปโอเคผมเดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละเอออยู่ข้างหน้าเรานี่เอง โอเคไม่ไกลสักเท่าไหร่โอเค น่าจะอยู่แถวๆโซนนี้นะนั่นไงไงเจอแล้วนะผมเนี่ยนี่ก็จะเป็นวัดนะผมแหมให้บรรยากาศเหมือนอยู่แถวอยุธยาผมแหมเป็นวัดสถานที่เก่าๆนะเอออันนี้ก็เข้าท่าผมแหมเอาไปโอเคก่อนอื่นเลย ซี เจ หาที่จอดก่อนโอเคลงไปเลยข้างล่างนี่แหละโอเค ลงไปตรงนี้แหละ อ่าโอเค เดี๋ยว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  เมื่อกี้ ซี เจ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้โอเค ว่าแต่เสียงแตรรถคันไหนมันดังเนี่ยไอชิบหาย <laughs> ทำไป โอเคครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะเอออันนี้ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะโอเคผมก็ได้ รีวิวเกือบหมดแล้วแหละที่ผมพามาเล่น real life ใน part ก่อนนะเออก็พา ชาวแก๊งมาเที่ยวเออวัดนะผมโอเคนะก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ดูดิ มีชิงช้าสวรรค์ได้ <laughs> ทำไปอย่างกับงานวัดไอชิบหายโอเคไอพวกนี้ก็ตัวลอยเหมือน part ที่แล้วเลยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะโอเคแหมตัวลอยไอชิบหาย มึงเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมีของดีหรือเปล่าทำไมตัวมึงลอยได้ทำไปโอเคผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะเออบรรยากาศเหมือนกับ วัดเก่าๆตามอยุธยาเลยเออประมาณนั้นผมให้แบบ feel เก่าๆนะโอเคนี่ก็จะเป็น วัดโบราณโบราณ <laughs> ทำไปโอเคนี่ก็เป็นทางขึ้นนะผมแล้วก็มีผู้คนต่างๆมาเที่ยวด้วยนะดูดิแหมผู้คนต่างๆก็มาเดินเล่น ตามวัดนะผมเนี่ยนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะดีนี่ก็ให้ feel บรรยากาศเหมือนอยู่ตาม ยังไงล่ะ ตามชานเมืองตามวัดนะผมโอเคนะก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นวัดออกแนวเก่าๆนะวัดแบบโบราณนะผมโอเคนะ วัดสมัยอยุธยา <laughs> โอเคตามไปนี่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวด้วยนะคุณผู้ชมดูดูดูแหมนักท่องเที่ยวฝรั่ง อันนี้กำลังเก็บบรรยากาศถ่ายภาพนะผมเอาไปลงโซเชียล <laughs> ทำไปถ่ายรูป ซี เจ ได้ ซี เจ หล่อนะเฮ้ยเออถ่ายไปโอเคผมบรรยากาศก็มีประมาณนี้นะสำหรับวัดใน จี ที เอ San นะโอเคก็ นานๆทีได้มาเล่นนะโอเคก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ mod วัดนะโอเคเดี๋ยว ซี เจ ขออนุญาต ใช้ jetpack ขึ้นไปดูก่อนโอเคให้ดูบรรยากาศรอบๆนะผมโอเคนะ บรรยากาศโดยรอบอันนี้ก็เป็นผู้คนต่างๆ หรือว่าว่าแต่วัดนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเออคุณผู้ชมดูดิ นี่ก็จะเป็นยอดเจดีย์นะ เจดีย์ทำไมมันรู้สึกว่าทำไมมันไม่ปลายแหลมเหมือนไทยวะเออแถวที่ไทยนะมันเป็นเจดีย์ปลายแหลมนะผมตรงนี้นะอันนี้เจดีย์โดนตัดปลายออก <laughs> ทำไปโอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอะไรเนี่ยกำแพงเมืองจีนหรือเปล่า <laughs> ทำไปชิบหายอันนี้ก็น่าจะเป็นกำแพงวัดนะผมดูดินี่มีกำแพงวัดด้วยน่าจะเป็น บ่งบอกอาณาเขตของวัดนะผมอันนี้เป็นธาตุหรือเปล่าเนี่ยธาตุใส่กระดูก <laughs> ทำไปโอเคนี่ก็น่าจะเป็นกำแพงของวัดนะผมดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร <laughs> ทำไมมันลอยได้ชิบหายเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ อภินิหารเลยวะเนี่ยทำไมเจดีย์ลอยได้ที่เก็บกระดูกใครไม่รู้ว่าทำไมมันลอยได้ <laughs> ทำไป โอเคครับผมวัดวัดก็มีประมาณนี้นะเออก็เอาไว้เล่นแก้ขำๆกันนะเออเพิ่มสีสันในเกมบ้างนะผมโอเคก็มีประมาณนี้แหละให้บรรยากาศเหมือนอยู่แถวโซนเอเชียนะผมแหมก็ประมาณนี้แหละแถววัดประเทศไทย ดูไปดูมามันก็เหมือนนครวัดอยู่นะเออ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะผมสำหรับ เจดีย์วัดของเราผมใน จี ที เอ San มีวัดด้วยนะเออทำเป็นเล่น โอเคนะก็มีประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากผมก็เอามารีวิว กันแล้วนะสำหรับ mod วัดของเราเออเอามาแจกแล้วคราวที่แล้วเนี่ยพาคุณผู้ชมมาเล่น real life ผมโอเคนะถ้าคุณผู้ชมยังไม่ดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะในช่องผมนะ Gta San Real Life part ที่ยี่สิบสองมั้งที่ผมมาเล่นเออ พาชาวแก๊งมาเที่ยววัดนะผมโอเคนะก็มีประมาณนี้แหละโอเคก็ไม่มีอะไรมาก โอเคผมคลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะผมโอเคนะสำหรับวันนี้ ซี เจ และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายซีเกจุ๊บจุ๊บ bye ครับ bye ไปละบ๊ายบาย